สวัสดีครับ วันนี้เฮียไต่
เอามาใกล้
พาตาเอียและก็พาพี่น้องเอาเชิญชมทางสีงาม
ๆดังอีกนิดเพื่อ
ที่ก็ว่าใหญ่ที่สุดแล้วก็สินค้าเยอะที่สุด มันเป็นยังไงเดี๋ยวพาทุกท่านเชิญชมครับ เชิญชมด้านในได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้า รายใหญ่ที่ต้องการซื้อสินค้าจำนวนมาก แล้วได้ราคาถูกที่สุดเชิญได้ที่นี้นะครับ สำหรับร้านกลางที่หาซื้อสินค้าได้ ไม่ครบมาที่สีงามที่เดียวจะครบทุกอย่าง สำหรับร้านเล็กที่ต้องการไปทำกำไรเยอะๆมาติดต่อเราครับเพราะเรายังไงก็ต้องช่วยเหลือกัน เราจะคิดว่าทุกคนคือครอบครัวสีงามทั้งหมด เราเดี๋ยวพาเชิญชมทางสินค้าของเราก่อนนะครับเอาเชิญตามเข้ามาได้เลยครับเชิญครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นของ เพจเดยี่มาส่วนนึงนะครับแต่ของเรามีส่วนมากกว่านี้เยอะนะครับเดี๋ยวพาครับเชิญชมด้านในต่อครับ ตอนนี้ก็ จัดสินค้าจะมากมายอยู่ แล้วก็เตรียมให้ทุกท่านได้ มา ซื้อสินค้าที่ครบที่สุดเอาเชิญครับเชิญดูด้านในได้จ้า ของเรามีเยอะจริง มากจริงๆแล้วก็สินค้าเราก็ครบทุกอย่าง แบบนี้ก็มีหมวดหมู่หลายๆอย่างนะครับจะเป็นยาสีฟันดารี่หรือจะเป็นสบู่นกแก้วเป็น สบู่ชีอหรือจะเป็น แป้งตางูแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายตรงนี้ก็มีแป้งของ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แล้วก็มีโคโรนทเวลพัท ยังมีผงซักฟอกเอเซนต์นะครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
เอาเชิญนะครับเชิญ
มันไม่ดังจะพูดจะพูด
เดินต่อมาเรื่อยๆนะครับ เราจะพาชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้
ไปใกล้ๆไปข้างหน้า
ก็จะพาชมตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ การนิเย่ทั้งหมดนะครับ แต่ของวันนี้ก็ยังเหลือน้อยเดี๋ยวสินค้าพรุ่งนี้เข้ามาเติมอีกจำนวนมากนะครับ แบบนี้ก็ยังเป็นผงซักฟอกเอเซนต์เรามีทุกตัวเรามีทุกตัว แล้วแถบนี้ก็ยังได้ท่านได้พบกับ แป้งโคโนโม แล้วก็มีน้ำยาซักผ้าเอเซนต์ แล้วก็ยังมีผงซักฟอกโอ น้ำยาปรับผ้านุ่มของเอเซนต์ มากมายเอาเชิญตามมาเลยครับเชิญตามมา ตรงนี้ก็พวกไทคาร์ทีเต้ น้ำยา ล้างจานโฟนะครับ เอเซนต์นี่มีมากไม่กลัวครับของเราเยอะจริงเยอะจริง ถ้าจะขายของจริงๆก็ต้องแวะศรีงามอย่างเดียวครับ มาที่เดียวท่านไม่กลัวผิดหวัง ของเราครบที่สุด แบบนี้ก็จะเป็นพวก สินค้าเกี่ยวกับ Easy Attack นะครับ Attack Easy ทุกตัว อ้าวเชิญครับ พอวนมาอีกรอบหนึ่งอ้าวตอนนี้ Easy ยิงไปกันใหญ่เลยของยิ่งเยอะกันเยอะกว่าเก่าอีกครับตอนนี้ ไปถึงชั้นบนสุดเลยนะครับแล้วก็ยังมี วีโอเลอาบน้ำ แฮชแท็ก 3D น้ำยา แล้วก็ยังมี น้ำยาของ แฮชแท็ก มีจำนวนมากนะครับน้ำยาซักผ้า เอาถูกจริงๆครับไฮเตอร์ก็มีทุกตัวนะครับไฮเตอร์มีทุกแบบ เอาฝั่งนี้ก็เป็นพวก ผงซักฟอกต่างๆนานา มาจิคีนของเราก็จำนวนมากอยู่ ต้องการอะไรก็ แวะกันมาดูนะครับ ของเรา <laughs> เดี๋ยวพาอันนี้ส่วนเล็กๆเองครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับ พาไปดูใหญ่ๆจะได้ตามชมก็ได้เรื่อยๆอยู่ นะของเราก็มี พอมาถึงหมวดนี้ก็เป็น หมวดของไลปอนเอฟ108ช็อป ผงซักฟอกโค นะครับ แล้วก็ยังมี โจคูรุสึ วันนี้ก็ยังมีทางนี้ก็มีพวกไฮคาร์พิเก้ บูเก้ ไลปอนเอฟก็มีมากมายอ้าวนี่ผมฟอกซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็ยังมี108ช็อป มีผงซักฟอกเปา มีทั้งน้ำทั้งผงนะครับ อันนี้ไลปอนมะนาวนะครับ แบบนี้ปอนเอฟ แล้วก็ยังมีแถบนี้ก็ยังเป็น108ช็อป อันนี้ก็ของเบตเตอร์เลตต่างๆนานาเดี๋ยวค่อยๆชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมวดของ ไฮยีน ไฮยีนของเรามีตั้งแต่ ไฮยีนปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดามาตรฐานแล้วก็มีเอ็กซ์เพรส แล้วก็มีน้ำยาซักผ้าไฮยีนนะครับ วันนี้ขายดีขึ้น แล้วก็มีวิกตอนตอนนี้เอายังจัดรายการ2แถม1อยู่นะครับลองดู ยังมีกันมากมาย เอาลองดูเราเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆแบบนี้ก็ยังเป็น ไฮยีนเอ็กซ์เพรสรุ่นน้ำหอมนะครับปกติราคาแพงแต่วันนี้เราทำในราคาเท่ากับตัวสินค้าราคาถูกนะครับ วันนี้ถือว่าท่านมาแล้วก็คุ้มมากๆครับ ของเรามีจำนวนไม่จำกัดนะครับ เพราะสินค้าเราเข้าวันหนึ่งหลายคัน10 ล้อนะครับ เข้ามาเรื่อยๆเอาเชิญเดี๋ยวชมดูเรื่อยๆก่อนชมดูเรื่อยๆเดี๋ยวเอาแพะ เดี๋ยวมาหมวดนี้ก็จะเป็นของ เกี่ยวกับดีนี่นะครับ ดีนี่เราก็มีนู่นเลยครับ ดีนี่คิดก็เป็น สบู่เหลวอาบน้ำสำหรับเด็ก ตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็ยังมีดีนี่บอดี้โลชั่นรุ่นใหม่เป็นดีนี่น้ำหอม แล้วอันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างขวดนม
บอกไม่ได้ยินเสียงเลย
น้ำยาซักผ้านุ่มอาบผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้าของดีนี่
ไม่เห็นไม่เห็น
น้ำยาซักผ้าของไฟลาย แล้วก็ยังมี ไฟลายสูตรเข้มข้นอีกนะครับ บีไนท์ปั๊ม วันนี้เรามีราคาพิเศษ
ฮะ
รีบเข้ามาเลยนะครับทักกันมาหน่อย
ใช่เขาบอกให้มานี่
สินค้าเยอะจริงๆ แล้วก็เป็นตอนนี้กำลังฮอตสุดก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าไฟลายมีทั้งสูตรเข้มข้นธรรมดาตอนนี้ตัวขายดีสุดก็จะเป็นตัว700แล้วก็มีขนาด 1,400 แล้วก็จะพาท่านไปดูอีก มากมายนะครับสินค้าตัวใหม่ๆก็ได้ ปรับกันมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพาท่านชมเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าคลังสินค้าเราเป็นยังไง นะครับ อันบนก็ยังมีพวก พระอ้อม มีพระอ้อมแล้วก็มีพระอนามัยโซฟีพระอ้อมโมฟิกตอนนี้มาแรง แล้วก็ยังมี พระอ้อมมามี่โปโกะ แถบนู้นก็จะเป็นพระอนามัยโซฟีนะครับ แล้วก็มี มามี่ มีทุกตัวนะครับสีส้มสีอะไรมีเยอะมีเยอะเอาเชิญครับเชิญครับ พอมาแถบนี้ก็เป็นสินค้าของรีเวอร์กันแล้ว ก็ยังมี นี่คือสไลด์ขวดขนาด 150 มร ราคาถูกแล้วก็ยังมี อันนั้นก็จะเป็น Excel น้ำขนาด6ไอ้8ขนาด650งวดนี้ก็ยังเป็นจัดรายการราคาพิเศษอยู่ อันนี้เป็น Excel ขนาด850ตัวนี้มีหลายลังนะครับ ยังอยู่ในชั้นอีกเยอะอยู่ นะครับแล้วก็ มีซันไล น้ำยาล้างจานไซไลขนาด330 550 Excel เรามีทุกสีนะครับจะเป็นสีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีม่วง หาซื้อที่อื่น ไม่ได้ครบสีอย่างนี้นะครับ อ้าวพอเลยมาอีกหน่อยอ้าวการ แชมพูเคลียร์ของผู้ชายแชมพูเคลียร์ของผู้หญิง หัวปั๊มเรามีเยอะอยู่โอโม่มีทุกไซส์มีทุกแบบ ขนาด 3,000 ขนาด
เออติดเลย
700มีทุกขนาดนะครับเดี๋ยวถ้าท่านว่างท่านเข้ามาชมที่ศรีงามดีกว่า ท่านจะพบกับสินค้าที่เยอะจริงๆจังๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพาท่านชมไปเรื่อยๆก่อน วันนี้ก็เดี๋ยว พามาดูตรงนี้ก็เป็น น้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดนะครับ ของเรามีอยู่หลายพันลังนะครับแค่นี้นะครับยังมีอยู่ในคลังอื่นอีก อันนี้เราแค่พาท่านเดินชมเรื่อยๆทางนู้นก็จะเป็น นม สดคาร์เนชั่นแอคต้า ก็กองเป็นภูเขาเหมือนกัน ลอง ท่านลองเชิญเข้ามาชมดูก่อน อ้าวพอมาแถบนี้ก็ยังมีสเปรย์ กำจัดยุงชิลท็อก ในราคาพิเศษจริงๆแล้วก็ยังมีอ้าวตรงนี้ถ่านพานาโซนิก มี ทั้งใหญ่ทั้งกลางทั้งเล็กนะครับมีทุกไซส์ ให้ท่านจับจ่ายใช้สอยเพราะว่า เขากำลังขึ้นราคานะครับแต่ของเราศรีงามยังให้ราคาเก่าของท่านอยู่ ท่านซื้อไปแล้วมีกำไรแน่นอนนะครับ เอาวันนี้ก็ ยาสีฟันคอลเกตขนาดเล็ก มีขนาด100 กรัม ขนาด35 กรัม ขนาด170 กรัมในราคา ถูกจริงๆครับ อันนี้ เอาน้ำยาเป็ดขนาด450ของเราก็ถูกมากมากันได้ อันนี้มีลิตาลีน อ้าวเป็นรายการ1แถม1นะ250 มล.สต็อกเหลือไม่เยอะเหลือประมาณ200 ฝรั่งนะครับใครจะมาก็ต้องรีบเข้ามาอุดหนุน อาร์เจ็ตขนาด600 มล.การซื้อที่อื่นเนี่ย โอ้มันแพงมากเลยมาที่เรายังไงก็ถูก เพราะถูกกว่าที่ท่านคิดไว้อีก ต้องลองมาแวะดูกันก่อนนะ อ้าว อันนี้ก็มีวาสลีน แล้วตรงนี้ก็เป็นเคลียร์ปั๊มอยู่ แล้วแถบนู้นก็ยังมีอ้าวยากันยุงตาหาน มีนั่นแหละแพนทีน Head and Shoulder ดาวนี่ อ้าวทุกตัว ราคาถูกจริงๆจังๆหน่อย รีจอยปั๊มซื้อที่อื่นแพงๆมาซื้อที่ศรีงามยังไงก็ถูก มาถึงหมวดนี้ก็จะเป็นของไฟลายนะครับ ไฟลายเราก็เนี่ยมีทั้งปรับผ้านุ่ม มีน้ำยาซักผ้าเข้มข้น น้ำยาซักผ้าธรรมดา แล้วก็ บริษัทเดียวกันนะครับก็เป็นน้ำยาซักผ้าเด็กก็จะเป็นดีนี่ วันนี้เขาก็ขายดีนะครับทั้งน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม เรามีถุง700 มล.แล้วก็ขนาด 1,400 มล.ที่ราคาถูกเหลือเชื่ออยู่ ทุกคนก็ต้อง แวะมาชมกันแวะมาชมกัน ว่างมาก็เข้ามาดูกัน เอามาเป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็จะช่วยกันดูแลและให้การปรึกษาอย่างดี เพราะเพื่อให้ท่านทำธุรกิจแบบไม่ต้องลำบากใจนัก เราจะเป็นพี่เลี้ยงทุกท่านให้อย่างดีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว <laughs> ของเรายังมีอีกเยอะ
ตัวกูครับตัวกู
เอา
ลูกค้าบอกว่าพามาดูไฟลายของนีโอหน่อย
ลูกค้าพามาดูของนีโอหน่อยครับ อ้าวนีโอก็ ยังมีเยอะมากๆไม่กลัวไปที่ไหนก็ไม่ได้ขนาดนี้ครับ มันของเราสินค้า จำนวนไม่ต้องพูดถึง ขอให้สั่งอย่างเดียวเท่าไหร่แล้วก็มี วันนี้วันไหนก็ต้องศรีงามฮะ เพราะ ยังไงก็สุดคุ้มครับ มาแล้วก็ไม่ผิดหวัง มาแล้วก็ยังได้ของราคาที่ถูก ถูกไม่พอของก็ยังครบมากๆซื้อแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเฮียไต่ใจดีมีของแถมให้อีก เดี๋ยวไอ้แผนกนี้เป็นหมวดของโอวัลตินนะครับ จะมีทั้งโอวัลติน ทีนวันทุกไซส์โอวัลตินขนาด โอวัลตินรุ่น10 บาทโอวัลติน16 ซองโอวัลติน36 ซอง ในราคาที่ถูกจริงๆแล้วก็โอวัลตินภูเขาไฟ1 กิโลกรัม ที่เราถูกมากๆมาแล้วก็ต้องอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆหาซื้อของที่ไหนไม่ได้ มาหาเราเถอะยังไงก็ไม่ผิดหวัง อ้าวแถบนี้ โอ้โหของโอสถ ถูกเหลือเชื่อ ของเรามีเยอะจริงครับ จะเป็น baby oil จะเป็นแชมพูเบบี้ไมล์ หรือเป็น เบบี้บาร์แชมพูเด็ก ครีมกระปุก เราก็ยังเหลืออยู่อีก หลายพันลังอยู่โคโลนทเวลพาร์ทที่ ลูกค้าส่งออกต้องการเยอะๆของเรามีนะครับยังมีจำนวนอยู่หลายพันลังให้ท่านได้ มาซื้ออย่างจุใจ เราไม่ต้องรอครับมาถึงก็ได้เลยมาถึงเราได้จริงๆอันนี้ก็มีลูกกิ้ง ของทเวลพาร์ท ถ้าเป็นขวดแก้วเนี่ยมันจะเป็นรุ่น3 ขวดแถม1 ขวด1ลังบรรจุ32 ขวดแต่ถ้าสำหรับ ลูกค้าที่ ซื้อไปส่งตามเรือนจำเราก็ยังมีขวดพลาสติกนะครับให้ท่าน มาได้จับจ่ายใช้สอย ของเราเยอะจริงๆเอาฝั่งนี้ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ บริษัท P&G ก็จะมีดาวนี่จำนวนมากๆมีทุกไซส์ จะเป็นของแพนทีนที่มีเยอะๆจะเป็นรีจอยที่มีเยอะๆแล้วก็มี Head and Shoulder ที่จำนวนไม่อั้น ของเรามากจริงๆ อากาศเย็นแล้วครับอย่าลืมเรามีโลชั่นก็มีเภสัชมีซิต้า มีวัสลินแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมาย โลชั่นก็ยังมีดีนี่มีเบบี้ไมล์ มี โอ้โหจริงๆครับ เยอะจนผมก็ยังงงครับ เดี๋ยวก็ พาชมเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวท่านเผื่อถูกใจตรงไหนท่านจะได้ ซื้อตามดั่งใจนึกของท่านเพราะเราก็พยายามช่วยท่านได้ ซื้อสินค้าได้ในราคาพิเศษ ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วไม่ต้องไปแวะหลายๆที่เพราะท่านจะเสียเวลาแล้วท่านจะไม่คุ้ม
เนี่ย
เพราะถ้าจะคุ้มจริงๆ
เนี่ย
ท่านต้องแวะแค่ศรีงามที่เดียว
เขาถามว่าสามแม่ครัวมีไหม
เพราะ
สามแม่ครัวมีไหมครับ
มีครับสามไม่คุ้มมีเยอะมาได้เลยนะครับศรีงามบอกมาได้เลยมีทุกอย่าง แวะเข้ามาเถอะ ยังไงก็ถูกยังไงก็ถูกวันนี้ก็เอาหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะแนะนำเป็นสินค้าดอกบัวคู่นะครับ เรามีทั้งสูตรเย็นและสูตรดั้งเดิม มังคุดมีหมดนะครับ แล้วก็ยังมี อ้าวช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ดอกบัวคู่มีรังนกดอกบัวคู่ ซื้อ1โหลแถม1โหลมีที่นี่นะครับเพราะที่อื่นจะเป็นรุ่นปกติเพราะศรีงามเป็นการจัดโปรโมชั่นคืนกำไรสู่ลูกค้า อ้าวเชิญแวะมาอ้าวตรงนี้ก็กลายเป็นลูกกลิ้งของนีเวีย ที่มีจำนวนก็ไม่จำกัดนะครับขอให้ทุกท่านได้เข้ามาแวะเวียนชมกันแถบนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสำหรับปีใหม่นะครับ ก็จะมีพวกอิมพีเรียน มีขนมต่างๆมีกาแฟมีคอฟฟี่เมท เนี่ยแหละมีเยอะแยะให้ท่านคอยจับจ่ายใช้สอยกัน
ไม่ค่อยได้ยินเสียงแต่ชัด
สิน ค้าราคาที่ถูกจริงๆ ซื้อที่อื่นบางที
ต้องมาใกล้เฮียใกล้นี่
ต้องใกล้นี่ถูกละ
บางร้านฉวยโอกาสขึ้นราคาแต่ศรีงามเราก็ช่วยยืนหยัดราคาให้ทุกท่านได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกที่สุด แล้วก็มั่นใจได้ว่า
เฮียเขาแถม
ซื้อของเราแล้ว ไม่มีคำว่าผิดหวัง มาแถบนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นทางของซันโตรี่หรือทางของแบรนด์นี่คือทางของศรีงาม
เป็นตัว
ที่เขาบอกว่า มีแบรนด์มากกว่าคลังซันโตรี่อีก ท่านต้องคอยชมนะครับเพราะเรามีตั้งแต่แบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ รังนกเล็กรังนกใหญ่ วีต้า แล้วก็ยังมี เบอร์รี่ของเบวีต้าผุนด้วยนะครับเอาแถบด้านหลังนี่ผมก็จะเป็นกระเช้าแบรนด์ กระเช้าแบรนด์เรามีครบทุกตัวจริงๆ จะเป็นกระเช้า A B C หรือจะเป็น N F ของเรากระเช้าเราครบและกระเช้าของเรานี่ใครๆก็บอกว่าถูกที่สุด ไม่เชื่อต้องลองมา ว่าถูกยังไงถูกแค่ไหน พอมาที่นี่ที่เคยบอกแล้วว่า แวะที่เดียวไม่ผิดหวัง ต้องแวะนะครับถ้าไม่แวะเดี๋ยว ท่านจะ ผิดหวังในตัวเองว่าไม่ได้มาแวะศรีงาม
ตุกูครับ ลูกค้าอยู่ท่าฉลอมออกมาซื้อตลอดเลย
อ๋ออย่างนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากมาเลย
ฝ่าด่าน ฝ่าด่านตำรวจมาซื้อตลอดเลย
ของเราก็พยายามจะช่วยกันให้ทุกท่านได้
เนี่ยฝ่าด่านตำรวจมาซื้อตลอด
ไม่กลัวแล้วครับ เดี๋ยวเราดูแลท่านมันอย่างดีเหมือนกับครอบครัวเดียวกัน
ทำไมต้องฝ่าด่าน ตำรวจ
เราต้องคิดว่าท่านคือครอบครัวเราเราจะต้องดูแลให้ทุกท่านขายได้ดีๆเพราะบาง ที่ก็ขายของบางทีอาจจะมีการฉวยโอกาสเอากำไรแต่เราอาศัยว่าการค้าคู่คุณธรรมนะครับ ท่านจะซื้อเราแล้วจะไม่มีคำว่าผิดหวังเพราะเราจะมีสินค้าให้ท่านเยอะ แล้วก็ไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาท่านก็จะได้การราคาถูก
เฮีย
มาวันนี้มาวันไหน
ไม่ห่าง
เราก็พยายามจะช่วยกันให้ทุกท่านได้มาแบบ จุใจถูกใจจริง ๆ ดีกว่า มาแล้วไม่ต้องกลัวอ้าวชั้นบนเป็น หมวดของผ้าอนามัยลอรีเอลเราก็มีทุกตัวมีมาก แล้วเราบอกได้เลยว่า ลอรีเอลเราน่าจะขายมากที่สุดในประเทศไทย เพราะที่อื่น ขายก็ไม่ได้เท่าศรีงาม ศรีงามเราอาศัยว่าเราทำการค้า ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วเราอาศัยคุณธรรมกำไรเพียงน้อยๆให้ทุกร้าน ได้อยู่เคียงข้างเรามาตลอด เราจึงไม่ทิ้งกันครับ ขอให้ทุกท่านก็ มีอะไรก็แวะเวียนเข้ามา มาเหอะมาที่นี่ที่เดียวจบทุกเรื่อง นี่ส่วนหนึ่งของคลังศรีงามนะครับ อยากให้ทุกท่าน แวะเข้ามายังมีคลังด้านนู้นอีกนะครับ อันนี้ขอตัวอย่างคลังด้านนี้ไปก่อน เดี๋ยวคลังด้านนู้นเดี๋ยวพบกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ เอารอบเดียวจบตรงนี้เดี๋ยวคำนู้นด้วย
โอเคครับ
ดูไอ้
พรุ่งนี้จะพักเหรอไม่ไลฟ์ต่อ
ปลากระป๋องอะไรตรงนั้น
งั้นเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเลยยาวๆไปเลยแล้วกันทุกคนโอเคครับ อ่ะ
ละเอียดอ่อนนะ เอา
นะครับผมเดี๋ยวในส่วนต่อไปเดี๋ยวก็จะพาไปดูใน ตัว ซุปเปอร์นะครับ ว่าสินค้าเรามีอะไรจัดรายการพิเศษบ้าง ตั้งแต่ น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานนะครับผม รวมไปถึงพวกของ อุปโภคทุกตัวเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับผม
ปิดก่อนใช่ไหม
ดูตั้งแต่ไอ้ ปลากระป๋อง น้ำมัน ได้